ช่วงนี้ในพื้นที่สุราษฎร์บ้านเราก็
ครับ
มีหลายงานนะคะที่จัดกันไป ซึ่งเมื่อวานค่ะก็ได้มีการจัดงานเทศกาลอาหารทะเลกินหอยนางรมของดีอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี 2566 ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะนอกจากจะได้ชมการแสดงบนเวทีอย่างตระการตาแล้วค่ะ ก็ยังมีอาหารที่แสนอร่อยให้ลิ้มรสกันอย่างมากมายอีกด้วยนะคะ โดยในพิธีเปิดงานก็ได้จัดขึ้นณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะ มีทางด้านประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักนะคะ โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นายพงศักดิ์จ่าแก้ว พร้อมด้วยนายโสพลปทุมรักนายอำเภอกาญจนดิษฐ์และนายยุทธศักดิ์ชูศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกาญจนดิษฐ์ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องในหลายภาคส่วนทั้งส่วนท้องที่และส่วนท้องถิ่นค่ะ ได้ร่วมกันเปิดงานเทศกาลอาหารทะเลกินหอยนางรมของดีอำเภอกาญจนดิษฐ์ปี 2566 ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังเป็นการได้เผยแพร่และการสร้างการรับรู้ให้กับนักท่องเที่ยว ให้เป็นที่รู้จักอำเภอกาญจนดิษฐ์ในอีกมุมมองใหม่ค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญแล้วนะคะ อันนี้สำคัญเลยค่ะ ก็ยังมีอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อนะคะ
อืม
ตรงนี้ค่ะพี่อู๋ก็คือ
อืม
หอยนางรมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ให้สามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและลิ้มลองอาหารสดใหม่และถูกสุขลักษณะอีกด้วยค่ะ ส่วนภายในงานนั้นนะคะ ก็มีกิจกรรมสำคัญมากมายค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่ามีของขายนะคะ การแสดงบนเวทีจากเหล่าศิลปิน การออกร้านอาหารทะเล การร่วมถ่ายภาพณจุดเช็คอิน ซึ่งงานนี้ก็มีประชาชนให้ความสำคัญและเข้าร่วมกันอย่างคับคั่ง ถือเป็น Unseen in สุราษฎร์ธานี และก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่สำคัญอีกงานหนึ่งด้วยค่ะ
อืมถ้าอยู่ใกล้ๆนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับที่กาญจนดิษฐ์นะครับเทศกาลกินหอยนาง
ค่ะ